นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ผัดหมูผัดซอสไข่ดาวค่ะน่าทานมากไหมคะเพื่อนๆค่ะ ลองดูหน้าตากันนะคะเรามาดูคลิปเต็มกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้สุภาพรจะพาเพื่อนๆมาทำ เมนู หมูผัดซอสไข่ดาวค่ะเพื่อนๆค่ะอุปกรณ์ของเราก็มีหมูบดค่ะหมูบดน่าจะ3ขีดไข่3ฟองมันเล็กเบอร์4ค่ะกระเทียมแล้วเราจะใส่พริกไปด้วยแต่เมนูนี้เราจะใส่เพิ่มก็คือซีอิ๊วดำหวานค่ะเพื่อนๆค่ะเรามาทำกันเลยค่ะ เรามาผัดกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่กระเทียมไปก่อนนะคะ กระเทียมเราก็ทำไม่บุบๆนะคะเป็นหั่นเป็นแว่นๆค่ะเพื่อนๆ พอกระเทียมเราหอมๆเสร็จแล้วก็ผัดได้เลยค่ะใส่หมูลงไปค่ะ หมูประมาณ3ขีดนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ ทำหมูให้เป็นชิ้นดีๆนะคะดีๆค่ะ โอ้ยเครื่องซักผ้าดังจังเลยค่ะ เรามาใส่พริกค่ะ ซอสค่ะ น้ำปลานิดนึงค่ะ ที่ขาดไม่ได้คือซีอิ๊วดำค่ะ นี่ค่ะก็จะได้รสชาติแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เติมน้ำมันหอยนิดนึงนะคะอย่าเยอะ ผงนัวค่ะ อุ้ยตายหก ชิมก่อนค่ะลูกชิมก่อนค่ะ ชิมเด้ชิมเด้ชิมชิม ขออนุญาตชิมก่อนนะคะผ่อนแก๊สนิดนึงค่ะ
พอแล้วค่ะ
เราจะใส่ไข่กัน3ฟองนะคะ
เราต้องเกลี่ยหมูให้อยู่ตรงกลางก่อน แล้วก็ตอกไข่ลงไปเลย โป๊ะ
ไข่เปลือกหนานะคะ
ตรงนี้ค่ะ โอเค ทีนี้เรารอไข่สุก
เป็นไงคะ ไข่เรากำลังเริ่มสุกแล้วค่ะ เราก็จะทำเป็นเยิ้มๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ เมนูนี้น่าทานมากเลยค่ะ เวลาเราตักเราต้องใช้ทัพพีตักไหมคะลูก
ใช้ตะหลิวจริงๆตะหลิวแบบเนี้ย ทัพพีก็ได้ค่ะ ใช้ตะหลิวเอาไม่ได้ เดี๋ยวรอไข่สุกสักนิดนึง เอานะ
พอแล้วค่ะ
เอาไข่เยิ้มๆ
ไข่จะเยิ้มๆนิดนึงนะคะ เพื่อนๆค่ะ
แล้วเราก็ตักขึ้นมาว้าวอันนี้ติดนิดนึง
ตักขึ้นมาเลยค่ะ
แล้วก็ตักขึ้นมาอย่างนี้โป๊ะ
ตักให้เป็นไข่ดาวนะคะ เพื่อนๆค่ะ
อาจจะดาวไม่สวยเพราะว่าไข่แตกได้อยู่ค่ะไม่เป็นไร แล้วก็ หมูวางรอบๆ
ตักไปสองฟอง
โป๊ะ
โรยด้วยพริกไทยหน่อยนึงนะคะ คนเก่ง นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจถูกใจกดติดตามนะคะ เพื่อนๆค่ะ ใส่พริกไทยไปนิดนึงค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เมนู ไข่ ผัดหมู หมูผัดซอสไข่ดาวค่ะ เพื่อนๆค่ะ